สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ร้าน JSPRO นะคะ อยู่กับถาอีกแล้วค่ะ และถาก็อยู่กับรุ่นนี้เลยค่ะ น้องใหม่ป้ายแดงนะคะ hyundai stargazer ค่ะ วันนี้ลูกค้าเข้ามาติดตั้งเป็นในส่วนของฝาท้ายไฟฟ้าพร้อมระบบเซ็นเซอร์เท้าเตะนะคะ เดี๋ยวไปดูฟังก์ชันการใช้งานของเรากันเลยค่ะ ตามมาเลยเดี๋ยวจะให้ดูในส่วนของตัวฟังก์ชันแรกก่อนนะคะ จะสามารถสั่งเปิดปิดได้ค่ะ จากตำแหน่งด้านหน้าคนขับเลยนะคะ จะสามารถสั่งได้นะคะ จากตำแหน่งสวิตช์ตรงนี้เลยนะคะนี่ค่ะ เปิดไฟค่ะ ก็มีระบบไฟเดิมของรถติดมาแบบนี้ด้วยนะคะเดี๋ยวถาลองเปิดใช้งานให้ดู นี่ค่ะฝาท้ายก็เปิดขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ สายไฟค่ะจะเก็บเรียบร้อยสวยงามเลยนะคะ จากทีมช่างมืออาชีพของเราเลยนะคะ ได้งานเนียบๆเรียบร้อยแบบนี้เลยค่ะ และที่ด้านหลังนะคะ สามารถสั่งปิดได้ค่ะจากตำแหน่งนี้ได้เลยนะคะ นี่ค่ะฝาท้ายก็ลงมาแบบนี้เลย ในส่วนของปุ่มเปิดเดิมค่ะ กดแล้วปล่อยแบบนี้ได้เลยนะคะ ไม่ต้องออกแรงดึงหรือว่าดันขึ้นให้หนักมือแล้วนะคะ ก็ฟังก์ชันต่อไปค่ะเป็นในส่วนของตัวรีโมทนะคะ เราจะใช้งานนะคะ จากรีโมทเดิมของลูกค้าเลยนะคะ อันนี้ไม่มีการตัดต่อหรือว่าดัดแปลงใด ๆนะคะ เดี๋ยวลองใช้งานกัน นี่ค่ะ กดไปที่ปุ่มปลดล็อกนะคะ3ครั้งเท่านั้นเองสั่งได้ทั้งเปิดและปิดเช่นกันนะคะ ต่อไปค่ะเป็นในส่วนของตัว kick sensor หรือว่าเซ็นเซอร์เท้าเตะนะคะตำแหน่งจะอยู่ตรงนี้เดี๋ยวถาลองเตะใช้งานให้ดูค่ะ นี่แม่นยำมากๆเลยค่ะ สั่งได้ทั้งเตะเปิดเตะปิดเช่นกันนะคะ เตะง่ายๆ ครั้งเดียวเท่านั้นเอง แล้วก็ที่ขาดไปไม่ได้ก็คือในส่วนของตัว safety ที่เป็นตัวระบบกันหนีบค่ะ เดี๋ยวลอง test ให้ดู นี่นะคะ ปลอดภัยหายห่วงแน่นอนนะคะ หากลูกค้าท่านใดที่ใช้รถรุ่น hyundai stargazer ค่ะ สนใจอยากติดตั้งฝาท้ายไฟฟ้าพร้อมระบบเซ็นเซอร์เท้าเตะแบบนี้นะคะ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยค่ะที่เพจ JSPRO นะคะ หรือเป็น Line Official ก็ได้นะคะ เป็นตัว @ ตามด้วย JSPRO ได้เลยนะคะ เรายินดีให้บริการทุกท่านเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ